สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับรายการพี่จ๊ะเอ๋ Career Coaching อยากเข้าบริษัทท็อปเริ่มต้นที่นี่กับโค้ชจ๊ะเอ๋นะคะ วันนี้ทุกคน นี่นะคะ วันนี้พี่เอ๋มาบรรยายนะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าโปรไฟล์แบบใดที่โดนใจนายจ้าง งาน Job Connect 2025 นะคะแหมวันนี้ก็จริงๆ นี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะ ที่ได้เชิญเป็น guest speaker ว้ายตายแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นบรรยายตอนบ่าย 3นะคะ แต่ตอนนี้มาถึงก่อนเวลานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศในงานดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างตามมาเลยนะคะ งานนี้ก็สำหรับใครที่จะแบบหางานนะ โดยเฉพาะน้องๆจบใหม่นะคะ สาย tech นะ Developer นะคะ Creative นะคะอุ้ยเยอะอะลองเข้ามาดูนะคะ ในงานมีหลากหลายบริษัทเลย มาดูกัน วันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ ชื่อณชาจันตระกูลนะคะ เป็นเจ้าของช่องโค้ชจ๊ะเอ๋ปั้นคุณเข้าบริษัทท็อปนะคะ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เอ๋อยากจะมาบรรยายแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับพวกเราทุกคนเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างโปรไฟล์นะคะ เราจะต้องสร้างโปรไฟล์ยังไงนะคะ ให้รู้สึกโดนใจนายจ้างนะคะ วันนี้นายจ้างอยู่ในงานเต็มเลยนะคะพวกเราทุกคนมีเรซูเม่กันแล้วหรือยัง มีแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูนะคะว่าโปรไฟล์ที่มีอยู่เรซูเม่ของตัวเองเนี่ยมันดีแล้วหรือยังนะคะ มาเริ่มต้นก่อนนะคะ
ก็พี่เอกก็ขึ้นเวทีนะคะไปด้วยความตื่นเต้นนะคะ เหมือนทุกครั้งที่ได้ขึ้นจริงๆก็ยังตื่นเต้นนะ แล้วเราก็บรรยายนะคะ จริงๆถือว่าเวทีวันนี้ก็เป็นเวทีใหญ่เวทีหนึ่งเลยนะสำหรับแบบคนในวงการนะคะ ก็ได้มามีโอกาสบรรยายนะคะ จริงๆปีนี้เนี่ยเป็นปีที่2แล้วนะ ที่มาบรรยายนะคะของ Job Connect เนี่ยเมื่อปี 2023 เขาก็มาเชิญไปรอบนึงแล้วนะคะ เขาคงจะเห็นอะไรในตัวเราแหละนะคะ เขาก็เลยมาเชิญอีกรอบนึงก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ปีนี้ก็มาบรรยายเรื่องของเรซูเม่เรื่องของ LinkedIn เนาะก็น้องๆมาฟังกันแน่นมากๆเลยนะคะ พี่เอกก็โอ้โหฝอยเต็มที่นะคะ ให้เทคนิคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกรูปแบบเรซูเม่เขียนประสบการณ์หรือแม้กระทั่งการเขียนผลงาน ซึ่งหลายคนมีปัญหาในจุดนี้นะ ก็คือถ้าใครไม่ได้ฟังก็ไว้เจอกันปีหน้า ถ้าหากว่าเขาเชิญพี่เอกอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> ถ้าเขาเชิญนะ ก็จะได้เจอนะคะ
ปัจจุบันเนี้ยโปรไฟล์ talent เนี่ยเปลี่ยนเยอะกว่าพวกที่แบบอาจจะโปรไฟล์ไม่ได้นั่นมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไปโฟกัสที่ skill ถ้าหากว่าเรามีของนะคะ เรามีผลงาน ที่ไหนก็รับเชื่อพี่เอ๋โปรไฟล์เนี่ย ของเราทุกคนเรซูเม่ของน้องๆทุกคนเนี่ยน้องๆทุกคนต้องเลือกนะ มันเหมือนเมนูอาหารน่ะ เราต้องเลือกขึ้นมาว่าเราอยากจะให้เขาเห็นเราในมุมไหน
แล้วจะบอกว่าใช้เวลาบรรยายเพียงแค่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงนะคะ เร็วมาก คือพี่เอกรู้สึกว่ายังมีเรื่องให้เล่าอีกเยอะมากเลยนะคะ จริงๆ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยพูดทั้งเรื่องเรซูเม่เรื่อง LinkedIn เรื่องสัมภาษณ์งานเนี่ย มันได้ไปทีละนิดทีละหน่อยพี่เอกก็พยายามให้แต่แก่นเนาะแต่ว่าก็เนี่ยแหละนะคะ ก็พยายามให้ไปอย่างเต็มที่ อันนี้ก็กำลังสอนเรื่อง about นะคะว่าใน about ของ LinkedIn เนี่ยจะต้องเขียนยังไงนะคะ ก็บอกเต็มที่เลยนะคะ เอา LinkedIn เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะ ที่อยากจะแนะนำมากๆ ให้น้องๆทุกคนนะควรที่จะต้องมีนะคะ ถ้าใครมี LinkedIn นะ มันก็จะสามารถช่วยได้จริงๆนะคะในเรื่องของการหางานโดยเฉพาะแบบงานบริษัทใหญ่บริษัทต่างประเทศนะคะนี่รู้สึกว่าพูดใกล้จบแล้วนะ เดี๋ยวตอนจบแล้วก็มีลงเวทีและ เดี๋ยวลงเวทีไป ไม่อยากจะเชื่อว่ามีแฟนคลับมารอด้วยค่ะ
สุดท้ายเลยนะคะ HR เนี่ยไม่ได้มองหาคนที่ดีที่สุด แต่เขามองหาคนที่ เหมาะสมที่สุด ย้อนกลับไปในวันนั้นพี่เอ๋เชื่อมั่นว่าพี่เอ๋ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด จนได้เข้าไปที่ปตท.สผ.ทุกวันนี้พี่เอ๋ก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะคะ แต่วันนั้น พี่เอ๋คือคนที่ใช่ที่สุด แล้วความใช่มันไม่ได้มาแบบฟลุกๆมันคือการวางแผนในการสร้างโปรไฟล์ของพี่เอ๋มาก่อนหน้านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้น้องๆลองถามตัวเองว่าเราได้เริ่มสร้างโปรไฟล์ของตัวเองแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ยังไม่สายนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่
ขอบพระคุณนะครับ
ก็มีคนมาถามนะคะว่าจะต้องทำยังไงเทคนิคยังไงนะคะอย่างคนนี้เขาก็เหมือนแบบมีปัญหาในโปรไฟล์ตัวเองเนาะว่าแบบเราควรที่จะต้องใส่ประสบการณ์นี้ลงไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะประสบการณ์มันไม่เยอะมากจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยถ้าสมมติว่าเวลาคอยติดตามพี่เอ๋เอาไว้ใช่ปะว่าพี่เอ๋จะไปบรรยายที่ไหนยังไงเนี่ยแล้วพอสมมติว่าลงเวทีเนี่ยก็มีโอกาสมาถามตัวต่อตัวได้แบบนี้เลยก็จะดีนะคะเพราะส่วนมากน้องๆจะชอบแบบ inbox เข้ามาคือบางทีแบบอ่านไม่ไหวนะคือมันเยอะมากนะคะดังนั้นเวลาที่พี่เอ๋บอกว่าตัวเองจะไปบรรยายที่ไหนก็มาเจอกันได้นะคะจะได้มาถามนะคะก็ให้ความรู้อย่างเต็มที่นี่ก็ให้ของนะคะผู้จัดเขาก็ให้ของนิดนึงนะคะของมีคือน่ารักมากเยอะมากในนั้นนะคะก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับงานในวันนี้เป็น vlog ครั้งแรกนะคะไว้ถ้ามี vlog ครั้งต่อไปก็ฝากติดตาม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายนะคะในวันนี้ก็โอ๊ยดีใจมากๆเลยนะมีคนมาฟัง <laughs> เยอะเกินกว่าที่คาดเอาไว้นะคะก็ recap นิดนึงละกันในสิ่งที่พูดออกไปวันนี้พูดเรื่องโปรไฟล์ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรซูเม่เรื่อง LinkedIn เรื่องการสัมภาษณ์งานสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะสร้างโปรไฟล์ให้กับเรานะคะเราจะต้องทำยังไงให้โปรไฟล์แบบดูดีนะคะนายจ้างเลือกนะคะบอกไปแล้วในคลิปนะคะก็อย่าลืมเอาเนื้อหาที่ได้ในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้กันนะคะแล้วก็ vlog แบบนี้นะคะไว้มีโอกาสหน้านะคะโอกาสหน้าๆถ้าพี่เอได้มีโอกาสแบบมาเป็นวิทยากรแบบนี้อีกก็จะทำให้ดูอีกนะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วอย่าลืมใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอด้วยแล้วก็คอนเทนต์อื่นๆนะคะก็ฝากไปดูด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทริคในการทำเรซูเม่การทำ LinkedIn การสัมภาษณ์งานนะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ